หลายๆคนที่เรียนภาษาจีนนะคะ คงเคยเห็นคำว่า 帮助 และ 帮忙 และอาจสงสัยว่าทั้งสองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกันหรือว่าใช้แตกต่างกันยังไง แอดจึงทำคลิปนี้มาเพื่ออธิบายค่ะ ไปดูความแตกต่างของทั้งสองคำได้เลยค่ะ คำว่า 帮助 帮助 เป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน เอช เอช เค สอง และคำว่า 帮忙 帮忙 เป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน เอช เอช เค สาม ทั้งสองคำแปลว่าช่วยเหมือนกันค่ะ แต่ความแตกต่างก็คือคำว่า 帮助 ถ้าจะให้แปลตรงๆเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแปลว่าช่วยเหลือ ช่วยให้พ้นจากความยากลำบาก เป็นการช่วยสนับสนุน ช่วยให้ดีขึ้น และเป็นลักษณะการช่วยในด้านจิตใจด้วยนะคะ และคำว่า 帮忙 เป็นการช่วยงานค่ะ ช่วยงานแบบเฉพาะเจาะจงเป็นงานๆไป และเป็นการช่วยธุระ ทำธุระให้ รวมถึงการช่วยผ่อนแรงค่ะ วิธีจำให้สังเกตที่คำว่าหมางนะคะ หมางแปลว่ายุ่ง ทำงานยุ่ง จึงต้องช่วย帮忙เพื่อผ่อนแรงค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างในชีวิตประจำวันของทั้งสองคำนี้ ที่เรามักจะได้เห็นกันบ่อยๆค่ะ เริ่มที่คำว่า 帮助 นะคะ 他帮助我学汉语。他帮助我学汉语。他帮助我学汉语。เขาช่วยฉันในการเรียนภาษาจีน คำว่า 他他 แปลว่าเขา เขาผู้ชายนะคะ เป็นคำสรรพนามสำหรับผู้ชาย คำว่า 我我 แปลว่าฉัน คำว่า 学学 แปลว่าเรียน และคำว่า 汉语汉语 แปลว่าภาษาจีน การช่วยในการเรียนภาษาจีนนะคะ อาจจะเป็นการช่วยสอน ช่วยทบทวนคำศัพท์ ช่วยฝึกพูด หรือช่วยแก้ไขให้ คือเป็นการช่วยที่ทำให้ดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้น จึงใช้คำว่า 帮助 ค่ะ ประโยคที่สองนะคะ我帮助他一百块钱。我帮助他一百块钱。我帮助他一百块钱。ฉันช่วยเขาหนึ่งร้อยหยวน คำว่า 一百一百 แปลว่าหนึ่งร้อย คำว่า ไข่ ไข่เป็นหน่วยค่าเงินค่ะ ในภาษาเขียนจะใช้คำว่าหยวน แต่ภาษาพูดจะใช้คำว่าไข่ และคำว่าเฉียน เฉียน แปลว่าเงิน我帮助他一百块钱ฉันช่วยเขาหนึ่งร้อยหยวน ก็คือเป็นการให้เงินเขาหนึ่งร้อยหยวนค่ะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการให้ยืม หรือว่าให้เลย การช่วยเหลือในเรื่องเงินทำให้ชีวิตดีขึ้น สะดวกขึ้น จึงใช้คำว่า帮助ค่ะ他很愿意帮助我。他很愿意帮助我。他很愿意帮助我。เขายินดีที่จะช่วยฉัน คำว่า愿意愿意แปลว่ายินดี เต็มใจ请帮助我找我的手机。请帮助我找我的手机。请帮助我找我的手机。กรุณาช่วยฉันหาโทรศัพท์มือถือของฉัน คำว่าชิง ชิง แปลว่าโปรด กรุณา คำว่าเจ้า เจ้า ในประโยคนี้ออกเสียงว่าเจ้านะคะ แปลว่าหา ค้นหา คำว่า我的我的แปลว่าของฉัน และคำว่า手机手机แปลว่าโทรศัพท์มือถือ请帮助我找我的手机กรุณาช่วยฉันหาโทรศัพท์มือถือ บริบทของประโยคนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์หาย หรือวางตรงไหนแล้วหาไม่เจอ ก็เลยต้องขอร้องให้คนช่วย ซึ่งนับเป็นการช่วยเหลือเมื่อเดือดร้อนนะคะ จึงต้องใช้คำว่า帮助ค่ะ谢谢你的帮助。谢谢你的帮助。谢谢你的帮助。ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ คำว่า谢谢谢谢ใครที่เรียนภาษาจีนก็คงจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ บางครั้งเราใช้คำว่าเชี่ยเชี่ยปกติ แต่ถ้าหากมีคนช่วยเหลือ ต้องการพูดให้ยาวขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณมากขึ้น ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะ คำว่า你的你的แปลว่าของเธอ ของคุณ你的帮助จึงแปลว่า ความช่วยเหลือของเธอ และมาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า帮忙กันนะคะ ประโยคแรกค่ะ需要帮忙吗需要帮忙吗需要帮忙吗ต้องการความช่วยเหลือไหม คำว่า需要需要แปลว่าจำเป็น ต้องการ และคำว่ามา มา เป็นคำลงท้ายคำถามนะคะ แปลว่า ไหม หรือไม่ ประโยคนี้ใช้เมื่อต้องการอาสานะคะ เวลาเห็นคนที่กำลังทำงาน เช่น ยกของ เราต้องการช่วยเหลือผ่อนแรง หรือเป็นลูกมือ ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ你需要帮忙吗ประโยคต่อไปนะคะ ความหมายคล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนรูปประโยค要不要我帮忙啊要不要我帮忙啊要不要我帮忙啊ต้องการให้ฉันช่วยไหม คำว่าเย่าปู่เย่า เย่าปู่เย่า แปลว่าต้องการไหม และประโยคนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นประโยคคำถาม แต่คำลงท้ายไม่ใช่คำถามค่ะ เป็นคำว่าอะ เป็นคำที่ทำให้ประโยคดูละมุนมากขึ้น สังเกตว่าจะไม่ได้ใช้คำว่ามานะคะ เพราะว่าต้นประโยคใช้ประโยคคำถามไปแล้วค่ะ ก็คือคำว่าเย่าปู่เย่านั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ快来帮忙我们要搬东西快来帮忙我们要搬东西快来帮忙我们要搬东西รีบมาช่วยเร็ว พวกเราต้องย้ายของ คำว่าไขว้ ไขว้ แปลว่ารีบ เร็ว คำว่าหลาย หลาย แปลว่ามา คำว่า我们我们แปลว่าเรา พวกเรา คำว่าเย่า เย่า แปลว่าต้อง คำว่าปัน ปัน แปลว่าย้าย และคำว่าตงซี ตงซี แปลว่าของ สิ่งของ ช่วยขนของ ก็คือเป็นงานที่เฉพาะเจาะจงนะคะ การช่วยงาน ช่วยขนของ จึงใช้คำว่า ปั้งหมางค่ะ来帮忙我做饭来帮忙我做饭来帮忙我做饭มาช่วยฉันทำอาหาร มาช่วยฉันทำอาหารหน่อย มาช่วยฉันทำอาหารที คำว่าจั่วฟ่าน จั่วฟ่าน จั่วแปลว่าทำ ฟ่านแปลว่าอาหาร ข้าว คำว่าจั่วฟ่านจึงแปลว่าทำอาหารค่ะ และตัวอย่างประโยคสุดท้ายนะคะ我帮忙妈妈做家务。我帮忙妈妈做家务。我帮忙妈妈做家务。ฉันช่วยแม่ทำงานบ้าน คำว่า มามา มามา แปลว่าแม่ คำว่า จั่ว จั่ว เหมือนประโยคที่แล้วนะคะ แปลว่าทำ และคำว่า เจ้าวู เจ้าวู แปลว่างานบ้าน จั่วเจ้าวู จึงแปลว่าทำงานบ้านค่ะ